ศิลปะนะครับหลังจากนั้นคณะ ครูนักเรียนและก็ผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนร่องเบ้อวิทยานะครับเขตพื้นที่การศึกษาเขตที่1ของเราในตอนนี้นะฮะ ในเขตที่1ของเรานะนักเรียนของเรานะครับฉะนั้นร่องเบ้อก็เป็นที่น่ายินดีว่า โรงเรียนของเรานั้นยังถือว่าเป็นโรงเรียนที่ยังไม่ใช่โรงเรียนขนาดเล็กนะครับนั่นก็คือชุมชนให้ความสำคัญและนอกจากนั้นนะครับภาคเอกชนก็ยังเข้ามาสนับสนุน
ประถมศึกษาเชียงรายเขต1ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนร่องเบ้อวิทยา ผู้อำนวยการกลุ่มโรงเรียนห้วยสักผู้ใหญ่บ้านหมู่9หมู่12หมู่19และหมู่29
ผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้นำชุมชนทุกหมู่บ้าน สมาชิกองค์กรปกครองท้องถิ่น ท่านประธานองค์การสถานศึกษาขั้นพื้นฐานท่านกรรมการของ กรีนวิงนะครับที่มากับท่านผู้จัดการวันนี้ นักเรียนนะ ที่น่ารักทุกคนและก็ท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ผมอาจจะเอ่ยดียิ่งนะ ก็อย่างที่มีคำกล่าวว่าการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคือลงทุนทางด้านการศึกษานั่นแหละครับนะคือลงทุน ปลูกฝังมอบการศึกษาให้กับเด็กๆและเยาวชนเพื่อว่าเด็กการศึกษา ไม่สามารถจะไปสู้กับคนอื่นได้ ก็จะมีปัญหาอีกในอนาคตยิ่งประเทศไทยเราศึกษาค้นคว้าพี่น้องประชาชนไม่มีเวลามีเวลาว่างๆนะจะมาอ่านหนังสือแสวงหาความรู้ก็สามารถจะทำได้เพราะเป็นโรงเรียนของชุมชนครับขอให้มีเจ้าหน้าที่ดูแลจัดระบบระเบียบของการหยิบยืมหนังสือหรือการมาใช้ห้องสมุด
ให้กำลังใจท่านผอ.นพรัตน์ด้วยนะในฐานะเป็นเสี่ยวกันนะครับ ได้เชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเชิญพระหลวงสินวนครับเชิญครับ ในทางจราจรให้รู้จักสัญญาณจราจรนะครับ วันนี้นักเรียนก็จะได้ฝึกนะครับสัญญาณเลี้ยวซ้ายเป็นยังไงเลี้ยวขวาเป็นยังไงห้ามกลับเป็นยังไงนะครับวันนี้ทางกรีนวิงได้จำลองสนาม เป็น3พันธมิตรนะครับที่ให้การสนับสนุน ในวงการการศึกษานะครับไม่ใช่เฉพาะที่โรงเรียนร่องเบ้อวิทยานะฮะโอกาสต่อไปก็คงจะขยายไปที่โรงเรียน
น่าเปลี่ยนซ่าเนาะ